โอคสึยูตะว่าที่โกโจคนต่อไปกับตัวละครอีกหนึ่งตัวนะครับถ้าอนาคตไม่มีโกโจแล้วเขาคนนี้แหละจะเป็นว่าที่ตัวบั๊กคนต่อไปของมหาเวทผนึกมารสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องมหาเวทผนึกมารทั้งหลายเลยถ้าพูดถึงนะครับตัวละครตัวไหนนะครับที่มีความคล้ายคลึงนะครับโกโจซาโตรุมากที่สุดเลยตัวละครสุดเก่งสุดเทพสุดบั๊กของมหาเวทผนึกมารนั้นก็บอกได้เลยแหละครับว่าสำหรับคนนั้นที่น่าจะคล้ายคลึงแล้วก็น่าจะเป็นนะครับโกโจคนต่อไปเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับโอคุสึยูตะนะครับพระเอกมหาเวทผนึกมารคนแรกนะเพราะว่าเฮียแกนั้นเป็นพระเอกมหาเวทผนึกมารนะครับในภาคซีโร่เนาะซึ่งยูตะนั้นเป็นตัวละคร1ตัวเลยนะครับถ้าพูดถึงว่าสมมตินั้นไม่มีโกโจแล้วโกโจแก่ตายไปหรืออะไรก็แล้วแต่และใครกันนะครับที่มีโอกาสสูงเลยที่จะมีพลังความสามารถนะครับหรือนะครับไปแตะระดับโกโจได้ในอนาคตก็ต้องพูดเลยแหละครับว่ายูตะนะครับเป็นคนนึงเนี่ยที่มีโอกาสสูงมากๆเลยและเรานั้นลองไปสืบเชื้อสายดีๆของยูตะปรากฏว่ายูตะนั้นนะครับก็มีเชื้อสายเดียวกันนะครับกับโกโจซาโตรุนะครับวันนี้ผมเลยจะมาพูดถึงความเทพของโอโคสึยูตะตัวละครสุดเทพอีกหนึ่งตัวนะครับที่ว่าที่ละกันถ้ามันมีอนาคตมีเนื้อเรื่องนะครับไปอีกไกลเนี่ยยูตะนั้นนะครับก็จะกลายเป็นตัวบั๊กอีกคนนึงของเรื่องนะครับแล้วก็เฮียแกนั้นนะครับมีความคล้ายคลึงกับโกโจมากๆจนเรียกได้ว่านะครับจะเป็น new โกโจหรือว่า next โกโจคนต่อไปเลยก็ว่าได้วันนี้เราจะมาพูดถึงความเทพของเขากันซึ่งเอาจริงแล้วความเทพของโอโคสึยูตะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมาจากที่ว่านะครับเป็นคนเนี่ยที่มีสืบเชื้อสายนะครับรากเหง้าเดียวนะครับมาจากโกโจซาโตรุนะครับแน่นอนโกโจซาโตรุนั้นนะครับเขามาจากตระกูลโกโจแต่โอโคสึยูตะเนี่ยก็มาจากตระกูลโอโคสึใช่ไหมแต่ไอ้ต้นตระกูลจริงๆเนี่ยของไอ้สองตระกูลนี้เนี่ยมันมาจากซึงาวาราโนะมิจิซาเนะนะครับซึ่งเป็นตำนานและการเกี่ยวกับเรื่องความแค้นนะครับของญี่ปุ่นนะครับจึงทำให้จริงๆแล้ว2คนนี้ก็นับได้ว่าเป็นญาติกันนะแต่ว่าเป็นญาติห่างๆกันซึ่งความเทพของยูตะนั้นอันนี้ต้องพูดตรงๆเลยแหละครับว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์มานะครับตั้งแต่เกิดอยู่แล้วโดยยูตะนั้นเนี่ยเขาจะมีพลังไสยเวทมหาศาลมากๆเลยก็คือระดับที่แบบเยอะมากๆคือความมหาศาลของไสยเวทของเขาเนี่ยก็คือมหาศาลจนไร้ก้นบึ้งนะครับก็คือหาที่สุดไม่ได้ซึ่งได้ผมยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันนะครับปกติผู้ใช้คุณไสยในเรื่องมหาเวทผนึกมารถ้าแบบเป็นคนปกตินะอาจจะปล่อยพลังได้สักหนึ่งทีนะครับก็หมดพลังหมดก๊อกและต้องรอวันต่อไปแต่ยูตะไม่เป็นแบบนั้นยูตะนะครับด้วยความที่ว่ามีพลังงานนะครับที่ไร้ขีดจำกัดจึงทำให้เฮียแกนั้นก็สามารถนะครับใช้พลังได้เรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่าพลังเนี่ยมันเยอะมากๆนะครับเยอะถึงขนาดที่สามารถปล่อย4ที5ที6ทีนะครับพลังก็ไม่หมดนะครับเป็นเพราะว่าเนี่ยหลอดพลังของเฮียแกมันเยอะมากๆถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับเหมือนคุณเล่นเกมนั่นแหละเวลาจะใส่ skill มันจะมีหลอด mana ใช่ไหมซึ่งหลอด mana ของคนอื่นเนี่ยอาจจะแบบว่าเต็มร้อยนะครับร้อยเต็มนะครับแต่ของยูตาเนี่ยประมาณแบบสัก100,000เงี้ยคนอื่น100นะครับของเฮียแกเนี่ยมันเยอะมากๆเลยเนี่ยแหละมันคือความเทพของยูตาซึ่งถามว่าทำไมมันเหมือนกับโกโจล่ะหรือว่าโกโจเนี่ยมีหลอด mana แบบยูตาเราสามารถใช้ skill ได้เยอะๆนะครับเพราะว่านะครับมีพลังที่มันเยอะๆนะครับระดับ infinity เหมือนยูตาหรือเปล่าต้องตอบก่อนว่าไม่ใช่แบบนั้นแต่นะครับผลลัพธ์เนี่ยมันจะคล้ายคลึงกันคือถ้าให้ผมอธิบายง่ายๆนะอย่างของโกโจเนี่ยหลอด mana ของเฮียแกอาจจะ100นะครับเท่ากับคนอื่นเลยไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไร แต่ความเทพของโกโจนั้นเนี่ยใช้ skill 1ทีอาจจะใช้ mana แค่ 1 เท่านั้น หรือว่าใช้แค่ 2 ใช้ไม่เยอะเลย แต่ประเด็นเลยก็คือเฮียแกนั้นสามารถฟื้นฟูพลังของตัวเองได้อย่างรวดเร็ว เท่ากับว่าต่อให้โกโจนั้นจะมีหลอด mana แค่ 100 แต่เฮียแกก็ใช้พลังได้ infinity นะครับไม่ได้แตกต่างจากยูตะเป็นเพราะว่านะครับใช้พลังได้น้อยนะครับใช้พลังน้อยมากๆเลยในการโจมตีแต่ละครั้ง และก็ยังสามารถนะครับฟื้นฟูร่างกายตนเองได้เร็วนะครับเปรียบเสมือนกับว่าทางด้านของโกโจเนี่ยปล่อยพลังมาเถอะปล่อยยังไงนะครับก็ไม่หมดไม่สิ้นนะครับยกตัวอย่างง่ายๆโกโจนั้นสามารถกางอาณาเขตได้หลายครั้งมากเลยนะครับระดับเกิน 4 5 6 ครั้งนะครับกางไปได้เรื่อยๆเลยทั้งที่จริงแล้วการกางอาณาเขตในเรื่องมหาเวทผนึกมารนั้นเนี่ยคนนึงกางหนึ่งทีเนี่ยก็แทบแย่แล้ว นี่แหละมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนะครับก็คือทางด้านของโกโจและยูตาเนี่ยถึงแม้ที่มาพลังมันแตกต่างกันแต่ผลลัพธ์นั้นเหมือนกันเลยนะครับก็คือทั้งสองคนเนี่ยมีความสามารถในการใช้พลังในการโจมตีได้นะครับแบบไม่จบไม่สิ้น ซึ่งความเก่งความเทพของยูตะและกันนะครับที่ถือได้ว่าเก่งเลยนะเพราะว่าทางด้านยูตะเนี่ยเป็นคนที่เข้ามาแรกๆเลย และสามารถนะครับเป็นผู้ใช้คุณไสยระดับพิเศษได้เลยนะครับซึ่งเป็นระดับเดียวกันนะกับโกโจ ซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่มันแบบโหดมากๆเลยนะที่คนคนหนึ่งนั้นจะสามารถขึ้นมาในระดับนี้ได้ และยิ่งช่วงแรกของยูตาเนี่ยตอนที่มีวิญญาณคำสาประดับพิเศษอย่างริกะอยู่ด้วยนะครับโอ้โหอันนั้นน่ะคือตัวบั๊กตัวเทพเลยนะครับก็คือไม่มีใครเนี่ยสามารถต่อกรกับยูตะได้นะครับมันเป็นช่วงที่ยูตะนั้นโคตรจะเทพสุดๆเลย คือเอาง่ายๆนะครับตอนนั้นยูตะเนี่ยปะทะกับเกโทซุงูรุนะครับที่มีความสามารถระดับนะครับผู้ใช้คุณไสยระดับพิเศษด้วยเช่นกันนะครับและเกโทเนี่ยเก่งด้วยนะไม่ได้แบบว่าระดับธรรมดา แต่เกโทนั้นยังพ่ายแพ้นะครับต่อยูตะเลย อันนี้เป็นการบ่งบอกได้อย่างชัดเจนแหละครับว่ายูตะนั้นมีพลังความสามารถที่ระดับไม่ธรรมดา นั่นขนาดเป็นช่วงที่ยูตะนั้นเนี่ยยังอยู่ปีหนึ่งอยู่เลยนะก็คือเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะครับยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากมาย แต่ก็โหดได้นะครับในระดับที่สามารถตบคนอื่นได้ขนาดนั้น และอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้ยูตานั้นเทพขึ้นไปอีกนะครับก็คือยูตาเนี่ยถ้าอธิบายง่ายๆนะมีพลังความสามารถและการที่สามารถก๊อปปี้พลังของคนอื่นได้ อย่างเช่นนะครับยูตาเนี่ยในภาคซีโร่นะครับเคยก๊อปปี้นะครับวาจาคำสาปของอินุมากินะครับซึ่งจริงแล้วเป็นวิชาประจำตระกูลนะแต่ยูตามีความสามารถไงก็คือให้อธิบายแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆเนี่ยก็คือสามารถก๊อปปี้พลังนั้นมาได้นะครับจึงทำให้ถามว่ายูตานั้นสามารถก๊อปปี้นะครับวิชาของตระกูลโกโจได้หรือเปล่าอย่างมุเกนอะไรพวกเนี้ยไร้ขีดจำกัดล่างนะครับสามารถทำได้ไหมแน่นอนนะครับว่าสามารถทำได้แน่นอนนะครับเลยทำให้ยูตะโอ้โหถ้าเฮียแกนั้นไปฝึกดีๆฝึกเก่งๆฝึกเทพๆนะครับอัพขึ้นไปสัก5ปีแล้วกันนะเชื่อว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ความสามารถต่างๆนั้นเนี่ยมันก็จะเทพมากยิ่งขึ้นใช่ไหมและถ้ายิ่งนะครับได้ก๊อปปี้พลังนี้ของโกโจไปอีกนะครับคิดดูแล้วกันว่าจะโหดมากแค่ไหนนะครับแต่โอเคแหละถามว่าจะใช้ได้เต็มประสิทธิภาพเทียบเท่ากับโกโจหรือเปล่าอันนี้เนี่ยก็น่าจะยากอยู่เหมือนกัน เป็นเพราะว่านะครับโกโจมันจะมีดวงตาริคุกันใช่ไหมซึ่งดวงตาริคุกันเนี่ยมันเหมือนเป็นสิ่งที่ไม่สามารถก๊อปปี้ได้นะซึ่งดวงตาริคุกันของโกโจมันจะเทพไงตรงที่ว่าทำให้โกโจนั้นใช้พลังได้น้อย และสามารถนะครับเหมือนเข้าไปในอะตอมในแบบส่วนลึกเลยนะครับทำให้ใช้พลังได้เต็มประสิทธิภาพ ซึ่งส่วนนี้ทางด้านของยูตานั้นอาจจะไปไม่ถึงนะครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วยูตะมันจะมีความเพียบพร้อมในเรื่องพลังไงที่พลังเอ่อล้นและมีความหลากหลายด้านการต่อสู้พลังนู้นพลังนี้ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมการยูตานั้นนะครับถึงเป็นที่คาดหวังและการของโกโจ ว่านี่แหละก็คือจะเป็นยุคสมัยใหม่ของเขาเขาคาดหวังแล้วครับว่ายูตะเนี่ยจะมาแทนที่เขาในอนาคตในฐานะคนละกันนะครับที่เขาเชื่อว่าในอนาคตถ้าไม่มีเขาแล้วไอ้พวกยูตะหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยจะสามารถนะครับยืนยั้งยืนยงนะครับในวงการผู้ใช้คุณไสยได้นะครับในฐานะนักเรียนของโกโจนะครับก็ดูความเทพของยูตะสิแล้วทุกคนคิดว่ายังไงบ้างครับคิดว่ายูตะนั้นนะครับเป็นว่าที่โกโจคนต่อไปได้หรือเปล่านะครับหรือคิดว่าโอ้ยก็อาจจะได้แต่ว่าอาจจะมีคนอื่นมาแซงหรือเปล่าอันนี้ก็ลองคอมเมนต์มานะครับแต่ถ้าพูดถึงละกันในเราบรรดานะครับตัวละครที่มีในมหาเวทผนึกมารนะครับถ้าถามว่าใครนั้นมีโอกาสที่จะแข็งแกร่งมีโอกาสที่จะเทพแล้วก็มีความใกล้เคียงและการสามารถใช้พลังของโกโจได้หรืออะไรก็แล้วแต่ผมว่าในตอนนี้เนี่ยก็คงจะไม่มีใครนะครับเกินหน้าเกินตายูตะไปแล้วล่ะสำหรับความเทพของพี่แกและถ้าใครนะครับติดตามเนี่ยมหาเวทผนึกมารนะถ้าแบบว่าเพิ่งติดตามหน้าใหม่ไปดูมูฟวี่ซะก็จะรู้ความเทพของยูตะนะครับว่าเฮียแกนั้นเทพของจริงหรือถ้าใครนั้นอาจติดตามมังงะอยู่ในปัจจุบันนี้ก็ต้องลุ้นแหละครับว่ายูตะนั้นจะมีบทบาทต่อไปในอนาคตหรือเปล่าเพราะถ้ามีบทบาทจริงๆเราคงได้เห็นความเทพของยูตะมากกว่านี้แน่นอนจริงๆอันนี้เป็นเศษเสี้ยวหนึ่งนะความเทพของยูตะมันยังมีอย่างอื่นอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นนะครับวิชาการรักษาคนอื่นนะครับก็อย่างไอวิชาสายเวทย้อนกลับอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นของตัวเองแล้วก็คนอื่นนะครับนี่แหละมันเป็นความเทพของยูตะนะครับที่ทุกคนนั้นอาจจะเห็นแหละครับว่าบางคนเนี่ยแบบเป็นแบบมีพรสวรรค์แบบเนี้ยมาแต่แรกก็โหดได้เลยไม่จำเป็นนะต้องฝึกฝนอย่างหนักเราเห็นว่ามหาเวทผนึกมารนั้นเป็นการ์ตูนหนึ่งเรื่องที่ถ้าคนมีพรสวรรค์จริงๆเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวนะครับก็เก่งก็เทพแล้วนะครับแล้วก็เป็นตัวตึงของวงการได้เลยทุกคนก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมานะครับสำหรับใครที่เป็น FC เป็นติ่งของยูตะนะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยเนาะและเหมือนเดิมหากคุณนั้นอยากจะรับชมอะไรเกี่ยวกับมหาเวทผนึกมารนะครับก็คอมเมนต์แสดงความเห็นมาข้างล่างนี้และถ้าใครนั้นนะครับอยากให้ผมทำอะไรเนี่ยเช่นประวัติตัวละครตัวไหนก็คอมเมนต์มาได้ด้วยเช่นกันจะทำให้แน่นอนสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ